สวัสดีครับทุกท่าน ผมอาจารย์เกียรติช่องคชโหรานะครับ วันนี้จะมาไขข้อข้องใจให้ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ท่านฝากดวงของเพื่อนท่านมาให้ ช่วยวิจารณ์ นานพอสมควรแล้วนะครับ เพิ่งจะมีโอกาสวันนี้ จึงจึงมาดูให้นะครับ เพื่อนของท่านนี้นะครับเกิดวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีกรุงเทพมหานคร ผูกดวงแล้วตรงกับวันศุกร์ขึ้นห้าค่ำเดือนสี่ปีเถาะ อายุชำระปัจจุบันก็คือ สี่สิบเจ็ด ปี ห้า เดือนนะครับ ก็คือย่าง สี่สิบแปด ท่านผู้นี้เกิด ปีเถาะนะครับ คุณสมบัติพิเศษของคนเกิดปีเถาะนี่คือสุดยอดเลยครับ ขี้ตก ขี้ตกใจ มีอะไรตกใจ ไปก่อนเลย แต่แสดงให้กับทุกผู้ทุกคนเห็นนะครับว่าไม่เคยเกรงกลัวใครเลย แต่แท้ที่จริงแล้วตกใจวิ่งแจ้นครับ โอเค ต่อมานะครับ เรามาดูกัน ท่านผู้นี้เกิดภายใต้ฤกษ์ อุตรภัทบทนะครับ คนคนนี้เนี่ย โชคดี มันมีคำกรอนว่า ลูกข้าได้เป็นใหญ่ ลูกไพร่ได้เป็นพญา มันแสดงให้เห็นว่าคนที่เกิดภายใต้โลก เอ่อ ฤกษ์นี้เนี่ยนะครับ มีความขยันหมั่นเพียรสูงนะครับ แต่มีแต่ด้วย แต่จะพินาพินาศได้นะครับ เพราะความโลภ คือเมื่อตัวเองโชคดีทำอะไรก็ได้เจริญแล้วนะครับ อย่าโลภ ถ้าโลภแล้วก็จะพังนะ อืม เอาละครับ ต่อมา มาดูดวงกันว่าดวงของท่านจะเป็นยังไง ขออนุญาตเลื่อนตัวเองไปที่อื่นก่อนนะครับ เอาตรงนี้น่าจะพอ ผูกดวงแล้วนะครับ ลัคนาของท่านน่ะ อยู่นี่ ตัวนี้เห็นไหมครับ ผมวงอย่างนี้นะครับ ราศีมีน <coughs> ขออภัยนะ ราศีมีนนั้นมีสัญลักษณ์เป็นรูปปลาสองตัวนะครับ บ่งบอกอย่างนี้ว่าดวงชะตาชีวิตของคนที่เกิดราศีมีนเนี่ย อยู่ๆมันก็ไม่ดี อยู่ๆมันก็ดี เพราะปลาสองตัวนี้หางถูกผูกติดกัน ตัวหนึ่งว่ายไปทางซ้าย ตัวหนึ่งว่ายไปทางขวา วันไหนที่มันแรงพอกันก็นิ่งอยู่นั่นแหละ วันไหนที่ตัวไหนหมดแรงอีกตัวหนึ่งก็จะลากไป ก็คืออยู่ดีๆก็ดี และอยู่ดีๆก็ไม่ดี นี่คือคุณสมบัติของคนเกิดราศีมีน ท่านเกิดราศีมีนนะครับ และราศีมีนของท่านคือพระพฤหัส พระพฤหัสในดาวเดิมนะครับ ในน่ะอยู่ที่นี่ ภพกระดุมพระ บอกให้รู้ว่าเจ้าชะตาผูกพันกับรายได้ การหาเงิน การหารายได้นะครับ และปรากฏว่าพระพฤหัสนอกจากเป็นเจ้าเรือนตนุตัวท่านเองแล้ว ยังเป็นเจ้าเรือนนี้ครับ กัมมะ ราศีธนูด้วย ดังนั้นเบื้องต้นก็คือ ชีวิตของท่านผู้นี้นะครับ ผูกพันเรื่องการงาน การหาเงิน ท่านมีความพยายามที่จะหาเงิน จากการงานนะครับ ไม่ใช่หาเงินจากลูกฟุก การเสี่ยงผจญภัยอะไรไม่เอา ท่านเอาแน่ๆนอนๆก็คือการงานนั่นเอง และในช่องกระดุมพระนี้นะครับ ในช่องการงานเนี่ย มีพระจันทร์อยู่ที่นั่นด้วย พระจันทร์เข้าคู่กับพระพฤหัสที่นี่นะครับ เป็นทั้งคู่ธาตุ เป็นคู่ ศัตรู ตรงนี้เรียกคู่รักคู่ชังนะครับ แต่คู่รักคู่ชังนี้ มันไม่ทำให้เสีย มันกลับดีนะครับ ก็คือว่า แม้ท่านจะทำไม่ดีไปขอให้ผู้ใหญ่ช่วย ผู้ใหญ่เกลียดท่านไม่อยากช่วย แต่ก็จำใจช่วย ด้วยความเอ็นดูอยู่ภายใน ท่านจะเป็นคนที่มีลาภผลเรื่องเหล่านี้สูงนะครับ และมันเป็นช่องกระดุมพระ ก็แปลว่าการเงินของท่านนั่นเอง คนนี้จะเป็นคนที่มีการเงินที่ดี เพราะอะไรอีกครับ ห้าอยู่ที่นี่นะครับ ได้ตำแหน่งอะไรครับ ราชาโชค ก็คือได้โชคอย่างพระราชาได้มาง่าย ได้อะไร ได้ กระดุมพระครับ เงิน กรรมะครับงาน ท่านจะผูกพันกับการได้เงินได้งานมาง่ายๆนะครับ ผู้ใหญ่อุดหนุนท่านอยู่ สนับสนุนท่านอยู่ อุปถัมภ์ท่านอยู่ นอกจากนี้นะครับ ยังมีพระจันทร์ที่นี่ พระจันทร์ที่นี่ได้ตำแหน่งด้วยนะครับ เป็นอุจจาวิราช บ่งบอกชัดเจนนะครับว่า ท่านจะร่ำรวย ท่านจะยิ่งใหญ่ ในอนาคต อนาคตของท่านก็ยาวไหน ก็ต้องมาดูกัน ต่อไปนะครับ <coughs> ผมจะให้ดูดาวคู่สำคัญหลายๆคู่ เพราะท่านนี้ ไม่มีดาวไหนอยู่เอกเทศโดดเดี่ยวเลย อยู่เป็นคู่หมดเลย ถ้าท่านดูนะครับ เอาละ เรามาดูคู่แรกเลย คู่แรกคือนี่นะครับ ห้า สอง ห้ากับสองเนี่ยเป็นธาตุดินทั้งคู่ เพราะฉะนั้นธาตุดินของท่านเนี่ยอยู่ในธาตุไฟ อยู่ในราศีธาตุไฟ ดินของท่านนี่จะเป็นดินแข็งซะหน่อย ดินกระด้างซะหน่อย เป็นยังไง ก็ชีวิตของท่านเนี่ย การเงินของท่านแม้ว่าจะมั่นคง แต่มันกระด้างซะหน่อย ก็คือว่า เอ่อ เงินของท่านไม่พริ้วนะครับ ก็คือมั่นคงอย่างเดียว เหมือนกับว่าเก็บทรัพย์ฝังดินไว้ จะใช้ก็ต้องขุดนะครับ มันต่างกัน ถ้าอยู่ในราศีธาตุน้ำเนี่ย เงินทองท่านจะไหลมาเทมา แต่ถ้า ไปเป็นแม่ธาตุเข้าก็อาจจะเป็นไหลไปเทไป นะครับ นี่คือคุณสมบัติของดาวคู่นี้ นอกจากนี้ ดาวคู่นี้ยังบอกว่า พระฤหัสคือพระพฤหัสคือเลขห้า จันทร์คือพระจันทร์นะครับ พระฤหัสพระฤหัสนิ้ว ลิ้นพันกันขออภัยครับ พระฤหัสจันทร์ปั้นตัวหาผัวเมียมิพักต้องเสียขันหมากมั่น ท่านผู้นี้ จะได้เสียกับคู่อย่างง่ายดายได้เสียกับ จะเป็นหญิงหรือชายก็ช่าง คือ ไม่สนใจขนบธรรมเนียม ไม่สนใจเงินสินสอดอะไรมากนักแค่พอใจได้ได้ก็ได้เสียกันได้นะครับนี่คือคุณสมบัติตัวนี้ ต่อมานะครับดาวอีกคู่หนึ่งอยู่ตัวนี้คู่นี้สำคัญที่สุดเลย คู่นี้ สามเจ็ดอยู่ในภพพันธุ ถ้าท่าน ผู้นี้ ไม่ได้มีอาชีพเกี่ยวกับค้าสิ่งมีชีวิต เพาะพันธุ์สิ่งมีชีวิตขาย หรือบรรทุกสิ่งมีชีวิตเข้าโรงฆ่าสัตว์ ถ้าท่านไม่ได้มีอาชีพเหล่านี้ ท่านก็จะต้องมีอาชีพเป็น เป็นอะไร เอ่อหมอหมอผ่าตัด เป็น ผู้พิพากษา เป็นอัยการนะครับหรือเป็นทนายฟ้องหย่า จึงจะดีถ้าไม่อย่างนั้นแล้วก็ตัวนี้แปลว่า ชีวิตนี้หนีไม่พ้นการผ่าตัดตั้งแต่เล็กเลย แต่เกิดมาก็จะต้องมีการผ่าตัดผ่าตัดอะไรผ่าตัดตัวนี้พันธุ โรคร้ายแรงโรคเรื้อรังนะครับ ผ่าตัดอะไรคือตรงนี้ ถ้าดูจากแผนภูมินะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่คือหน้าอก ท่อนบนนะครับ ก็คือทางเดินหายใจ ไอ้ส่วนที่มันต่อกับปอด หัวใจแถวนี้นะครับคือที่ที่ท่านจะต้องเกิด ปัญหาต้องผ่าตัด ผ่าตัดโดยเสียเงินเยอะนะครับ ดาวคู่นี้ยังบ่งบอกว่าชีวิตนี้ท่านได้ขึ้นลงขึ้นศาลเป็นแน่แท้ ชีวิตนี้ท่านจะต้องจาก จากอะไร จากพันธุครับ จากตระกูล อยู่บ้านไม่ติด นะครับขับรถก็ระวังหน่อยเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุง่ายเหลือเกิน ทำอะไรก็เลือดตกยางออกง่าย นะครับ คือคู่นี้ ดาวคู่นี้ ต่อมานะครับ ดาวคู่ถัดมาคือตัวนี้ครับ แปดศูนย์อยู่ที่นี่ ศูนย์แปลว่าตายแล้วเกิดใหม่ ท่านอย่าแปลผิดนะครับ ถ้าท่านแปลว่าเกิดใหม่แล้วตายศูนย์คือไม่ดี ถ้าท่านแปลว่า ตายแล้วเกิดใหม่ศูนย์ตัวนี้ดี มฤตยูตัวนี้นะครับ อยู่ในภพมรณะ เพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นด้วยความไม่ดีก่อน ศูนย์ยังหมายถึงอะไรที่เป็นท่อๆ เป็นรูกลมๆ เป็นเม็ดกลมๆนะครับ ซึ่งมักจะหมายถึงกระสุนปืน ถึงมรณะ เพราะฉะนั้นท่านนี้มีโอกาสถูกยิง นะครับ แต่ท่านมีแปดอยู่ที่เนี่ย แปดอยู่ที่นี่เป็นอะไร เป็นราชาโชคครับ <coughs> เป็นโชค เป็นสิ่งที่ได้มาง่ายๆ ได้มาดีๆ แปดศูนย์ท่านได้กระสุนมาดีๆ อย่างนั้นเหรอ แปลอย่างนั้นไม่ได้นะครับ ศูนย์ก็ศูนย์แปลอย่างอย่างศูนย์ไป แปดก็แปด แปลอย่างแปดไป พอมาจับคู่แล้วต้องแปลอีกแบบนะครับ แปดศูนย์อยู่ที่เนี่ย บ่งบอกว่า ท่านผู้นี้ จะได้บวช จะได้บวชรับใช้ศาสนา เมื่อบวชแล้ว เมื่อบวชแล้วนะครับ หากไม่มีใครไปกระตุ้นเร่งเร้าอะไรท่านแล้วก็ ท่านจะอยู่นานมาก ท่านจะอยู่เป็น บวชนานน่ะ ใจท่านอยู่ในวัด <coughs> ต่อมานะครับ ดาวอีกสองคู่ คู่ที่หนึ่ง ตรงนี้ หกกับเก้านะครับ หกกับเก้าอยู่ในภพราภะนะครับ ดังนั้นท่านจึงมีโชคอยู่ในเรื่อง ราภะคือโชคนะครับ เรื่องอะไร เรื่องความสำเร็จ ความสำเร็จ ความสำเร็จเรื่องอะไร ก็มาดูดาวครับ หกกับเก้าเนี่ย มันหมายความว่าสวยงาม ความสวยงาม รักสวยรักงาม แต่งตัวดี มีคนหลง นี่แหละครับ คือ คุณสมบัติของหกกับเก้าที่นี่นะครับ อยู่ในภพราภะด้วย ดังนั้นท่านจึงมีโชคเรื่องความสวยงาม ได้อะไรมาก็ คนอื่นเขาว่าสกปรกไม่ดีทิ้งไปแล้วเนี่ย มามาถึงมือท่านเนี่ยมัน มันสวยขึ้นมา มันดีขึ้นมาได้เลย การงานใครทำอะไรไม่สำเร็จ ท่านเดินเข้าไปปรากฏว่าสำเร็จ เพราะว่าราภะนะครับ สำเร็จยังไง สำเร็จอย่างไม่คาดคิดเป็นเลขเก้า สำเร็จไม่คาดคิดได้อะไรมาได้เลขหก หกคือเงิน เม็ดเงิน นะครับ ต่อมาอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่นี้ สี่ หนึ่ง อยู่ในภพวินาศ สี่ หนึ่ง นี่คือการขีดการเขียนการทำสัญญานะครับ ความมีชื่อเสียงการประชาสัมพันธ์ อยู่ในภพวินาศคือต่างประเทศหรือทางไกล ดังนั้นบุคคลผู้นี้มีโอกาสที่จะไปเด่นไปดังอยู่ที่เมืองนอก คือเบสของเขาเนี่ยไปอยู่เมืองนอก เบสเขาไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับ ทำไมจึงพูดเช่นนั้น ที่พูดเช่นนั้นเพราะว่าฝ่ายตรงข้ามดวงฝั่งตรงข้ามกับลัคนา เรียกว่าปัตตนิ คู่ครองหุ้นส่วนฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ไม่มีดาวอยู่ข้างในเลย นะครับ ก็แปลว่าไม่มี แล้วดาวเจ้าเรือนคือพระพุธ พระพุธไปไหนไปอยู่วินาศ พระพุธไปอยู่วินาศ อ้าว ปัตตนิไปวินาศเสียแล้ว คู่ครองตายเสียแล้ว วินาศสันตโลเสียแล้ว หรือมิใช่ครับ ปัตตนิไปวินาศ โทษที ปัตตนิไปวินาศคือคู่ครองท่านไปอยู่ต่างประเทศ ท่านจึงตามไปอยู่ต่างประเทศด้วย ท่านจึงมีโอกาสเดินทางอยู่เรื่อยไปต่างประเทศ นะครับ <coughs> ขออภัยอีกครั้งหนึ่ง ต่อนะครับ ผมได้บอกแต่ต้นนะครับว่าดวงของท่านนี้เนี่ยเป็นดวงที่ มั่นคง มั่นคงใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่ารวยนะครับ ท่านจะเป็นคนมีโชคดีเจริญก้าวหน้า ลูกข้าได้เป็นใหญ่ ลูกไพร่ได้เป็นพญานะครับ ทรัพย์สินเงินทองจะไหลมาเทมา แต่จะพังเพราะความโลภเพียงตัวเดียว ให้ระวังตัวนี้นะครับ <coughs> แต่ว่าการที่ท่าน มีทรัพย์มาก ไม่ได้แปลว่ารวยเนี่ยทำไมจึงเป็นอย่างนั้น ก็มาดูนี่นะครับ ห้ากับสองเนี่ยคู่ธาตุ หนึ่งกับสี่นี่ไม่ใช่คู่ธาตุนะครับ แต่สอง ห้า หนึ่งเนี่ยมันบีบลัคนาอยู่ โทษครับ นี่นะครับ สองกับห้าเนี่ยอยู่ข้าง ข้างหนึ่งของลัคนา ส่วนหนึ่งกับสี่อยู่อีกข้างหนึ่งของลัคนา เป็นการบีบลัคนาให้ขยัน มันแทงมันที่ปัตตนิ อย่างนี้เรียกบีบนะครับ โทษที เนี่ยอย่างเงี้ยสอง สองภพเนี่ยบีบลัคนา บีบลัคนาแล้วปลายหอกแทงมาที่นี่ แทงมาที่ภพปัตตนิ <coughs> หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าความดีความงามเกี่ยวกับการเงินนะครับ ท่านเกือบจะได้จันทร์คุรุสุริยาดวงรวยนะครับ แต่สิ่งที่ได้มาทั้งหมดน่ะท่านต้องส่งผ่านไปให้ปัตตนิ อืม แปลได้หลายอย่างนะ แปลที่หนึ่งก็คือส่งผ่านไปให้ศัตรูฝ่ายตรงข้าม หรือแปลอีกอย่างหนึ่งก็คือส่งส่งผ่านไปให้ คู่ครอง ซึ่งคู่ครองก็ไปวินาศซะแล้วไปต่างประเทศแล้วท่านจึงต้องส่งเงินไปนอกอยู่เรื่อย ผมจะได้อธิบายให้ท่านทั้งหลายได้ฟังเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ ว่า จะแก้ไขไอ้ปัญหาสามเจ็ดนี้ยังไง ตอนนี้สามเจ็ดเสร็จทุกรายมีเรื่องคดีความฟ้องร้องเลือดตกยางออกอุบัติเหตุ แตกแยกพัง คือเรื่องของสามเจ็ดอยู่ตรงนี้เกิดขึ้นที่พันธุ อยู่บ้านก็ต้องซ่อมบ้านขับรถก็ต้องซ่อมรถมีที่มีที่ดินอยู่ก็ต้องแบ่งขาย นะครับคือดวงของคนเนี้ยท่านเนี้ยเพราะสามเจ็ดทับอยู่ในพันธุอยู่ในเรือนพันธุออกฤทธิ์พันธุสามเป็นอะไรสามเป็นกระดุมพระนี่นะครับสามตัวนี้เป็นเจ้าเรือนนี้กระดุมพระและยังเป็นเจ้าเรือนนี้คือสุภะกระดุมพระสุภะคือเงินงอกเงินงามเงินดีมีเงินมาก ใช้เงินซื้อความสุขนะครับเจ็ดตัวนี้เป็นอะไรเจ็ดเป็นนี่ลาภะ บ่งบอกให้รู้ว่าท่านจะมี ความสำเร็จลาภะ เจริญขึ้นสุภะ ด้านการเงินกระดุมพระ เห็นไหมครับดีออกสามเจ็ด ขึ้นต้นมันลำไม้ไผ่ครับ ลงท้ายมันบ้องกัญชาเป็นยังไงคือท่านจะมีความสำเร็จในด้านการเงินท่านจะมีความสุขดีอยู่นะครับแต่มันจะสามเจ็ด แตกหักเสียหายพังทลายไป ดังนั้น ทางแก้นะครับวิธีแก้ตะกี้พูดไปตั้งแต่ตั้งแต่ต้นนะครับท่านเกิด อุตรภัทรบทลูกข้าได้เป็นใหญ่ลูกไพ่ได้เป็นพญาเงินทองมากมายแต่จะพังเพราะ ความโลภ สโลแกนมันเป็นแบบนั้นการแก้คือหนึ่งอย่าโลภ อย่าได้โลภเด็ดขาดสองผลสำเร็จที่คุณได้มาเนี่ย ได้มาจากลาภะกระดุมพระ สุภะ ผลสำเร็จที่คุณได้มาได้มาแล้วอย่างเงียบแบ่งปันแจกจ่ายออกไปอย่าไปกลัวมันหมดหมดก็เอาใหม่หาใหม่ได้ นะครับ คุณต้องแจกจ่ายมันออกไปต้องแบ่งปันมันออกไปให้ใคร ให้สองคนสำคัญนะครับ คนที่หนึ่งคือตัวนี้ พันธุ ตระกูลคุณญาติพี่น้องคุณคุณต้องช่วยเหลือเจือจุนญาติพี่น้องของคุณ นะครับ เรื่อง ตัดถัดมาที่จะต้องทำก็คือตัวนี้ครับ มรณะรักษาพยาบาล ไอการช่วยเหลือที่คุณให้ให้กับพันธุเนี่ยคุณจะให้เป็นว่าเออแตะเอียอยู่ดีก็ให้พาไปเลี้ยงอย่างนั้นก็ได้อยู่อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะช่วยได้ก็คือว่าช่วยค่ารักษาพยาบาลนะครับตรงนี้ แต่หากว่าอายุคุณเลยไปเดี๋ยวผมขอนับหน่อย อ่าอายุคุณย่างสี่สิบแปดนี่ คุณมีโอกาสบวชแล้วล่ะดีไม่ดีก็บวชบวชแล้วสึกมาแล้วด้วย ดูจากดวงแล้วอย่างน่า ยังมีโอกาส ถ้าคุณอยู่ในร่มกาสาวพัสนะครับ ผมแนะนำคุณว่าก่อนที่คุณจะเข้า เข้าไปในพุทธศาสนานะครับ คุณก็ปูทางให้ตัวเองก่อนนะครับ ง่ายๆก็คือเอาโชคลาภที่คุณได้มานั้นน่ะ สร้าง ห้องน้ำบริจาคให้วัด สร้างกุฏิบริจาคให้วัด แล้วเมื่อคุณอยู่ก็เหมือนกับว่าคุณไปปลูกบ้านปลูกห้องน้ำไว้สำหรับตัวเองนั่นเองนะครับ นั่นเป็นวิธีแก้ที่ดีนะครับ วิธีแก้ที่ทำให้คุณเจริญ ทำไมจึงว่าอย่างนั้นอีก ดูดูดาวสามคู่นี้นะครับ เนี่ยสามเจ็ดอยู่ภพพันธุนะ แปดศูนย์อยู่ภพมรณะ และสี่หนึ่งอยู่ภพวินาศ มันสำคัญยังไง มันตรีโกณกันครับ เป็นห้าแก่กัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น ตรีโกณธาตุลม เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตท่านที่ผมอธิบายมันต้องเยอะแยะเนี่ย มันจะเป็นการเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว เหมือนพายุ ลมวูบไป แล้วก็จบอย่างรวดเร็ว วูบหายไป ดังนั้นท่านท่านรู้แล้วท่านต้องเตรียมนะครับ เตรียมอะไร ก็คือว่าเวลามันวูบมาเป็นของของดีนะครับ เก็บสะสมไว้ก่อน ตะกี้เพิ่งจะพูดว่าอย่าโลภ แต่ตอนนี้สอนให้เก็บ นั่น คนละเรื่องกันนะครับ ท่านเก็บท่านรักษาด้วยความโลภ จิตใจท่านจะมีความโลภบอกเป็นตัวกำกับ แต่ถ้าท่านจะเก็บสะสมไว้เพื่ออนาคตนั่นอีกเรื่องหนึ่ง ท่านจิตใจท่านอาจจะบอกว่าขณะนี้เงินก้อนนี้ที่เธอ ที่ท่านถืออยู่เนี่ย ท่านถือมันเพราะความโลภหรือว่าไม่โลภ ถ้าท่านถือด้วยความโลภท่านก็รู้ว่าเถอะว่ามันจะเสียหายไปหมดนั่นน่ะ ถ้าท่านถือไว้โดยไม่ได้มีความโลภ ท่านก็รู้ว่าอีกเหมือนกันว่าเงินนั้นคือ เอ่อ กรมธรรม์ประกันชีวิตของท่านนั่นเอง เอาละครับ ต่อมานะครับ ต่อมา ต่อมาปีนี้นะครับ ในปีนี้เกณฑ์ชันษาท่าน ตก ราศีพฤษภ เป็นภพสหัชชะ บอกให้รู้ว่าชีวิตท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง ท่านจะต้องเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงชีวิตท่านในปีนี้ นะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วยังไงอีก ท่านจะต้องได้ยุ่งเกี่ยวกับพี่น้องกับสังคมค่อนข้างมากในปีนี้นะครับ และโดยเฉพาะในเดือนนี้นะครับ ดาว เดือนชันษานะครับ มาตกที่นี่ ภพมรณะ ก็ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องมรณะนะ อะไรบ้างนะที่เป็นเรื่องมรณะ ก็จะมีเรื่องการเดินทาง ไปที่อื่น จากถิ่นไปอยู่ที่อื่น ไปทำงานที่อื่น ไปมีรายได้ที่อื่น และ เกี่ยวข้องกับการตาย มรณะแปลว่าตายนี่ เกี่ยวข้องกับการตาย ท่านจะต้องได้เกี่ยวข้อง ดาวเจ้าเรือนเรือนนี้คือพระศุกร์ พระศุกร์อยู่ที่ไหน พระศุกร์อยู่ตรงนี้ ปุตตะ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าลูกน้องท่าน ปีนี้น่าจะเจ็บไข้ได้ป่วยหนักถึงตายก็มีนะครับ นี่เป็นโอกาสดีของท่านอีกแล้ว ที่ท่านจะเอาโชคลาภของท่านไปสร้างบุญกุศลต่อปุตตะ คือบุตรบริวารของท่านนั่นเอง เพื่อช่วยเขามรณะ ช่วยเขารักษาพยาบาล ช่วยเขาให้มีรายได้ในยาม ยามเจ็บป่วยนี่แหละ นี่คือความช่วยเหลือที่ท่านมีให้เขาได้ และจะดีมากด้วยถ้าท่านทำ เพราะว่าแปด ตรงนี้เป็นราชาโชค ท่านยิ่งวางออกไปมากเท่าไหร่ ท่านยิ่งได้กลับมามากเท่านั้นนะครับ และมฤตยูอยู่ตรงนั้น ถ้าท่านไม่ทำอะไรกับมัน มฤตยูจะแสดงผลลบ ถ้าท่านทำอะไรกับมัน มฤตยูจะแสดงจะแสดงผลลบแล้วบวก นะครับ ลบหนึ่งบวกสอง ท่านลบไปอย่างนี้เรื่อยๆ ในที่สุดท่านจะมีเงินมหาศาล แต่ถ้าท่านลบสองบวกหนึ่ง ก็เดี๋ยวเดียวจน มันเป็นอย่างนั้นครับ สำหรับดวงนี้นะครับ ผมขออนุญาต บรรยายความแค่เพียงนี้นะครับ จริงๆยังมีเรื่องสำคัญน่าสนใจดูอีกตั้งเยอะของดวงนี้นะครับ แต่ว่า ผมเห็นว่า ต้องแบ่งปันให้คนอื่นมั่งนะผม นี่ว่าตัวเองนะครับ อย่าโกรธนะ เอ่อ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ